สวัสดีครับผมศรีธนญชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
อยู่ที่ไหนในค่ายนี้อยู่
อยู่สมุทรปราการครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มีพรพิทักษ์ลูกขวัญเยอะอยู่
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16ย่าง17 17ย่าง18แล้ว
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 57 ประมาณ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับใครดวงสมพงษ์เคยต่อยกันไหม
ไม่เลย
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูเลยเหรอเรามาแทนไหมหรือว่ามวยในรายการ
ก็มาแทนเลยแต่รู้ตัวก่อนนะ
รู้ตัวประมาณกี่วันได้
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ แต่ว่าเราซ้อมมาก่อนแล้ว
แต่จะ แต่ยังไม่ได้ดูเลยว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ค่อยมาแก้เกมกันบนเวที
อ๋อเดี๋ยวไปแก้ไขบนเวทีเอาเลยว่าเขามองมวยแบบไหนค่อยแก้ตรงนั้นเนาะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ต่อยที่อตก
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรน้องโฟนนะ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนนะ
อ๋อพลาดแพ้คะแนนไปน้องโฟนมาโอ้แต่ออโตคอนนี่นานแล้วนะ กี่หลายเดือนอยู่นะใช่ไหม
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆ
ว่า เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
116ประมาณนี้แหละ
วันนี้ต่อย100
16เหมือนเดิม
ก็เวทเดิมเลยเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวไปวิ่งเนาะร่างกายไฟนี้
ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พ่อมาแจ้งเกิดที่นี่ ใช่ไหมพ่อมาชนะนะ
ครับผม ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดอันนี้ประมาณ หลัก
ไม่รู้จำไม่ได้
ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ
5 7คนจังหวัด
70-80 สกลนครนะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนสกลนครเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ